กลับมาในส่วนของ BTC Happy Weekend กันอีกครั้งนะครับ และก็ในส่วนของราคา Bitcoin วันนี้นะครับ ก็กลับมาวิเคราะห์กันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 นะครับ ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มในส่วนของแต่ละ Time Frame เช่นเคยนะครับ ว่าแต่ละ Time Frame บอกอะไรเราได้บ้างนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวกราฟนะครับสำหรับ Time Frame 1 วันเนี่ยโครงสร้างราคาหลักนะครับยังเป็นแนวโน้มใหญ่นะครับ ยังเป็น retest หลังหลุด peak นะครับอยู่ที่ประมาณ 125,000 นะครับ ตัวโมเมนตัมและ histogram ต่างๆนะครับ แล้วก็ MACD นะครับยังมีการติดลบลงนะครับ ก็ลดลงลดลงนะครับ แต่ว่าก็จะมีการขยับขึ้นบ้างแล้วนะครับ ในส่วนของ histogram มีการหดตัวนะครับ ตัวกราฟนะครับ ภาพรวมรายวันนะครับ ยังไม่กลับมาเป็นขาขึ้นชัดนะครับ ซึ่งต้องผ่านนะครับ 113,200 ให้ได้ก่อนนะครับ และก็ยืนเหนือนะครับ 115,000 นะครับ ถึงจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ข้อมูลนะครับบอกว่าราคานะครับในส่วนของโครงสร้างเนี่ยมีการแกว่งจากฐานนะครับ อยู่ที่ประมาณ 102,000 นะครับถึง 105,000 และก็อาจจะไปต่อนะครับที่ 111,000 กว่าๆได้นะครับ ในส่วนของโมเมนตัมนะครับ ในส่วนของ histogram และ MACD นะครับ histogram นะครับแดงอ่อนนะครับ แล้วก็มีสีเขียวจางๆนะครับ ใกล้เส้นศูนย์แล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับจากกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับโมเมนตัมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพลิกเป็นบวกนะครับ ถ้ายืนเหนือที่ 111,800 ได้นะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับขึ้นไป test นะครับขึ้นไปทดสอบนะครับที่ประมาณ 112,500 ถึง 113,200 นะครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ทีนี้มาดูในส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับสำหรับข้อมูล Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวโครงสร้างนะครับเป็นการสร้าง Higher Low นะครับต่อเนื่องนะครับหลังจากดีดจากนะครับ 110,000 นะครับ 7,000 นะครับถึง 119,000 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับข้อมูลมีการดีดกลับของตัวราคานะครับ ในส่วนของโมเมนตัมและ histogram ต่างๆนะครับ histogram นะครับมีสีเขียวต่อเนื่องนะครับ เส้น MACD นะครับยังตัดขึ้นเหนือเส้นสัญญาณเล็กน้อยนะครับ ตัวข้อมูลจากกราฟนะครับเอ็นเอียงเป็นฝั่งบวกนะครับ แล้วก็ระยะสั้นนะครับมีลุ้น test นะครับที่ 112,000 นะครับถึง 112,500 นะครับ ซึ่งต้องรอติดตามนะครับว่าข้อมูลนะครับจากกราฟนะครับจะบอกอะไรเราได้เพิ่มแล้วก็ต้องรอจังหวะกันให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดดูจากในส่วนของราคาแถวๆปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 600 นะครับ ก็กรอบนะครับยังเป็นการแกว่งขึ้นช้าๆนะครับ หลังจาก rebound จาก low เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโมเมนตัมทั้ง time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงและ 1 วันนะครับ มีการ พยายามจะฟื้นตัวนะครับ ระยะกลางก็จะเป็นบวกนะครับ ระยะรายวันก็จะเป็นลบอ่อนๆนะครับ ก็มี divergence ดีขึ้นนะครับจาก histogram นะครับ แล้วก็ในส่วนของความน่าจะเป็นนะครับ เชิงสัญญาณนะครับ ก็ถ้าเบรกได้นะครับที่ 112,000 ถึง 112,500 นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่ 113,200 นะครับ ซึ่งพอมีโอกาสนะครับสำหรับขานี้นะครับโมเมนตัมก็เป็นโมเมนตัมสั้นที่สนับสนุนนะครับ ในส่วนของถ้าเกิดหลุดลงไปนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็ 110,900 นะครับ ก็อาจจะแกว่งนะครับ ลงไปล่างต่อได้อีกนะครับ ที่ 110,000 นะครับ200 นะครับ ถึง 109,800 ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องติดตามนะครับว่ากราฟจะเลือกทางไปทิศทางไหนนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Pivot นะครับ เพื่อที่จะดูครับว่าปัจจุบันนะครับตัวกราฟนะครับ มันจะอยู่ในฝั่งของโซนบนหรือโซนล่างนะครับ ซึ่งจากตัวเลขนะครับที่ผมทำมานะครับ ราคาปัจจุบันยืนอยู่เหนือ Pivot นะครับ ซึ่งตัว Pivot Day นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 111,375 นะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันยืนอยู่เหนือ Pivot อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับ แนวรับที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 110,000 นะครับ 9,000 นะครับ 200 นะครับ ขออภัยตัวเลขผมอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ ก็ 110,000 นะครับ 1,000 110,900 นะครับ 110,000 ขออภัยครับ ผมขอแก้ตัวเลขแป๊บเดียวครับ 110,000 นะครับ912 นะครับสำหรับ S1 นะครับ โอเค ในส่วนของแนวรับที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น 110,000 นะครับ240 นะครับ และในส่วนของแนวรับสุดท้ายนะครับ แนวรับที่ 3 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 109,000 นะครับ9 109,778 โดยประมาณนะครับ ก็บวกลบตัวเลขเอานะครับ ก็อยู่ในระยะของที่ผมกางไว้ให้นะครับ ในส่วนของแนวต้านกันบ้างนะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 112,046 นะครับ ก็ในช่วงของ ช่วงเมื่อตอนช่วงของเมื่อวานที่ 24 นะครับ ก็มีการขึ้นไปแตะแล้วนะครับ ช่วงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ที่มีข่าวช่วงข่าวออกพอดีนะครับ ของตัวเลข CPI นะฮะซึ่งตอนนี้ราคาก็พยายามจะไต่ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีการทิ้งไส้ที่เห็นอยู่ครับว่าก็ยังขึ้นไม่ชัดเจนนะฮะในส่วนของแนวต้านชุดต่อมานะครับ ชุดที่ 2 ก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ 112,509 นะครับ ซึ่งก็บวกลบตัวเลขเอาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวต้านบนสุดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 113,180 นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับว่าจะเป็นในส่วนของแนว ต้านด้านบนนะครับที่เคยขึ้นไปถึงนะครับในส่วนของตัวเลขที่เคยขึ้นไปตั้งแต่ช่วง 21 นะครับเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเอาแลในส่วนของข้อมูลนะครับแนวต้านแนวรับนะครับน่าจะได้ข้อมูลกันชัดเจนแล้วนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของแผนเข้าออกประจำวันนะครับผมมีแผนเข้าออกประจำวันมาให้เช่นเคยนะครับและก็ก่อนจะไปดูนะครับก็เน้นย้ำกันเช่นเคยครับว่าตัวแผนเข้าออกนะครับผมให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเทรดเดอร์นะครับหรือว่านักลงทุนนะครับควรจะเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับกับแผนของตัวท่านนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับให้ลงตัวนะครับไม่ได้ชี้ชวนว่าจะจำเป็นจะต้องเข้าตามจุดที่ผมแนะนำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปปรับให้เหมาะสมกับตัวแผนว่าตรงกับแผนของตัวท่านหรือเปล่านะครับแล้วก็ จะได้มีทิศทางในการเข้าเล่นนะครับ ในส่วนแผนของวันนี้นะครับมีอยู่ 3 แผนนะครับซึ่งเป็นแผนฝั่งขา long นะครับ2แผนและแผนฝั่งขา short 1แผนนะครับแผนฝั่งขา long ก่อนเลยแล้วกันนะครับแผนชุดแรกนะครับยืนเหนือนะครับจุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 112,050 นะครับถึง 112,100 นะครับ SL นะครับก็อยู่ใต้นะครับ 111,650 นะครับถึง 111,700 นะครับ TP ที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 112,500 นะครับถึง 100,000 TP ที่2นะครับ 113,180 นะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะเข้าเกณฑ์ชุดนี้อยู่หรือเปล่านะฮะต้องดูจากตัวกราฟณปัจจุบันกันด้วยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงชุดนี้อยู่เหมือนกันนะฮะในมุมของฝั่งขา long นะครับมีอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นชุดที่2นะครับรับย่อนะครับจุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 112,050 นะครับถึง 110,000 ผมน่าจะยังไม่ได้แก้ตัวเลขนะครับขออภัยแก้ตรงนี้สดๆเลยแล้วกันนะครับจุดเข้านะครับในส่วนของชุดที่2นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ ขออภัยเลยนะฮะผมน่าจะก๊อปแล้วก็ไม่ได้แก้ข้อมูลข้างในนะครับ จุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 111,900 นะครับแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวผมก็แก้ก่อนดีกว่านะครับเราจะได้ไม่สับสนนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ TP ที่2 TP ที่1นะครับ ขออภัยที่ดูข้อมูลไม่ครบถ้วนจริงๆครับวันนี้ มีแอบ มึนและตาลายอยู่นิดหน่อยครับ SL กันด้วยนะครับ SL ก็จะอยู่ที่ประมาณหลุด โอเค ในส่วนของ SL โอเคครับผมแก้ตัวเลขแล้ว ก็จุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 110,900 นะครับถึง 110,950 นะครับอันนี้เป็นจุดเข้าของชุดที่2ครับย่อนะครับแล้วก็ SL นะครับถ้าเกิดมีการหลุดนะครับ 110,240 นะครับแล้วก็ในส่วนของ TP นะครับ TP ที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 111,900 ถึง 112,000 นะครับและ TP ที่2นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 112,500 นะครับก็เอาไปปรับใช้นะครับสำหรับแผนฝั่งขาลอง คราวนี้มาดูในส่วนของแผนฝั่งขา short กันต่อครับซึ่งมีแผนเดียวครับสำหรับวันนี้ ก็ เป็นแผนนะครับสำหรับฝั่ง reject แนวต้านนะครับ จุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 112,500 นะครับและจุด ถึง 112,600 นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ SL นะครับมีการยืนเหนือนะครับ 113,200 นะครับและ TP ที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 119,900 111,900 ครับและจุดที่2นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 111,400 นะครับก็เอาไปปรับใช้กันให้เหมาะสมแล้วกันนะครับไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆนะครับสำหรับข้อมูลในส่วนนี้นะครับเอาละในข้อมูลนะครับน่าจะได้ข้อมูลในส่วนของแผนเข้าออกประจำวันไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของข่าวนะครับที่มีผลกระทบต่อตัวราคา BTC นะครับว่ามีอะไรนะครับที่น่าสนใจบ้างว่ามีอะไรเข้ามากระทบใครขยับตลาดได้บ้างนะครับข้อมูลนะครับจากตัวข่าวนะครับที่เห็นณปัจจุบันนะครับ แน่นอนครับผมวิเคราะห์ในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ตลาดมันก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับก็ถ้าเกิดมีกำลังใจหรือว่ามีช่วงเวลาเพิ่มเติมนะครับเราก็มีการ request เข้ามาเยอะนะครับผมอาจจะทำช่วงตั้งแต่ทุกๆวันให้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับยังมีกำลังในส่วนของการทำเสาร์อาทิตย์อยู่ก็เลยทำมาดูนะครับว่ามีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งภาวะตลาดของฝั่งอเมริกาก็วันเสาร์ค่อนข้างเงียบนะครับทำให้ กระแสของตัว BTC นะครับก็มีสภาพคล่องค่อนข้างอ่อนบางเหมือนกันนะครับตัว BTC ก็จะมีแกว่งตามเล็กน้อยนะครับซึ่งอยู่ที่โซนนะครับ 111,000 ตามในส่วนของ Condret นะครับที่มีการบ่งชี้ว่าราคามีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับซึ่งยังรอแรงใหม่อยู่นะครับในส่วนของโทนเดือนตุลาที่ผ่านมา Condret ก็ยังมีการสรุปนะครับว่าในส่วนของ October เนี่ยก็ปีนี้ไม่คึกคักนะครับจากมีการแรงขายเป็นการบังคับมากกว่าในส่วนฝั่งของแรงซื้อนะครับซึ่งสถิติย้อนหลังนะครับถ้าเกิดไปดูนะครับสำหรับเดือน October หรือเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เดือนตุลาคมมักจะมีการขึ้นของตัว Bitcoin แรงนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยแรงเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับมีการแรงบังคับขายมากกว่าแรงบังคับซื้อนะครับ ทำให้ราคานะครับยืนอยู่แถวๆประมาณ 110,000 นะครับแม้ว่าโครงสร้างราคานะครับในระยะยาวยังดีอยู่นะครับในส่วนของสถาบันนะครับแล้วก็กระแสในส่วนของกองทุนต่างๆนะครับมีการไหลเข้านะครับของ ETF นะครับช่วงล่าสุดมีการสลับบวกลบตลอดนะครับซึ่ง Inflow นะครับรวมๆประมาณนะครับ500 ล้านดอลลาร์นะครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ภาพรวมนะครับยังต้องใช้เวลานะครับในการเรียกโมเมนตัมกลับมานะครับเนื่องจากมีการเทขายทำกำไร short กันหนักนะครับในส่วนของมุมมองแบงก์ใหญ่อย่างเช่นเหมือน Standard Chartered นะครับก็ออกมาบอกนะครับว่ามุมมองนะครับหากมีการหลุด 100,000 นะครับระยะสั้นนะครับเป็นไปได้ด้วยนะฮะซึ่งธนาคารอย่าง Standard Chartered ก็ออกมาพูดนะครับว่าอาจจะมีโอกาสหลุดนะต้องระวังนะครับซึ่งเป็นโอกาสสุดท้ายที่ก่อนจะขึ้นยาวนะครับซึ่ง มันก็อาจจะเป็นทิศทางที่ย่อลงมานะครับแล้วก็มีคนหลายคนนะครับมีการเข้าไปช้อนซื้อนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าแต่ละท่านมองว่าการลงทุน BTC นะครับเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนทุกการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็แล้วแต่ทุกท่านจะใช้วิจารณญาณนะครับว่าควรจะลงทุนต่อหรือว่าจะยังไงนะครับมีหลายท่านนะครับก็พอแตกหรือว่ามีหลายท่านนะครับก็พอแล้วนะครับมีการขายขาดทุนออกไปนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของตลาดกันไปนะครับซึ่งจากข้อมูลของ The Block นะครับ ระบุว่านะครับมีการย้าย BTC นะครับประมาณ 134 ล้านดอลลาร์นะครับของ SpaceX นะครับคล้ายๆกับการ Reconcile Wallet นะครับ Reconcile Wallet นะครับแม้ว่าจะไม่มีการเทขายโดยตรงนะครับแต่ว่าข่าวประเภทนี้ก็กระทบต่อ sentiment นะครับในส่วนของ BTC ที่มีการถือครองนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการเทหนักลงไปอีกนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับน่าจะมีตัวเลขประมาณนี้นะครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีในส่วนของ Core PCE นะครับดัชนีเงินเฟ้อนะครับที่เฟดนะครับให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มักจะออกปลายเดือนนะครับหรือว่าศุกร์สุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับซึ่งถัดไปนะครับก็จะมีอีเวนต์ของ FOMC นะครับของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็น ช่วงดึกของเวลาไทยนะครับค่อนข้างจะคึกคักนะครับเป็นอีเวนท์ที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่ามันกระทบทั้งในส่วนของตัวค่าเงินต่างๆด้วยนะครับแล้วก็แน่นอน BTC ก็จะมีผลด้วยเช่นกันนะครับสรุปวันนี้นะครับในส่วนของเทคนิคนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเบรกยอดไปต่อนะครับรอรอบนะครับในส่วนของ 110,000 นะครับ 2,000 ถึง 112,500 นะครับแล้วดูปฏิกิริยานะครับว่าขึ้นไปถึงโซน 113,200 ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าใกล้เคียงไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการย่อแรงนะครับย่อแรกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 110,900 ได้นะครับในส่วนของเฟรมต่างๆนะครับก็ใช้ในส่วนของ1ชั่วโมง15นาทีนะครับยืนยันแท่งเทียนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ4ชั่วโมงเพื่อดูโครงสร้างนะครับว่ามี Higher Low ขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการถือครองนะครับรายวันนะครับก็ต้องบวกลบนะครับดู MACD ให้ดีๆนะครับมีการตัดเส้นของการขึ้นลงชัดเจนหรือเปล่านะครับถ้ามีการหลุดความเสี่ยงนะครับที่ 112,000 110,200 นะครับ โทษทีนะครับ แล้วก็อาจจะมีการขยับลงต่อได้นะครับที่ 109,800 ถึง 108,900 นะครับ ลงไปได้ลึกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืม RR ให้ดีๆนะครับ ก็จัดการความเสี่ยงกันด้วยนะครับ ตลาดให้รางวัลกับคนที่รอจังหวะนะครับ มากกว่าคนที่หาจังหวะในการเข้านะครับ เพราะฉะนั้นชัดเมื่อไหร่นะครับ ค่อยใส่ให้ยับนะครับ ค่อยใส่ให้ยับกันเลย เอาล่ะวันนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบช่องนี้นะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าช่องเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาครับ BTC Daily ก็ได้นะครับ BTC by Weekend ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนมีคอมเมนต์เข้ามากันเยอะนะครับ ผมอาจจะทำ BTC นะครับ วิเคราะห์เป็นรายวันก็ได้นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะพอร์ตฟ้ากันทุกคนนะครับ แล้วก็ Happy Weekend แบบนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ก็ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้านะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ